คลิปนี้พวกเราจะมาทำความรู้จักกับเหล่า Zoonomaly
หน้าตาแต่ละตัวนี่อัปลักษณ์จริงๆเลย
เหล่า Zoonomaly จะน่ากลัวและโหดแค่ไหนไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาดูเหล่า Zoonomaly กันนะ
เย้
เย้
แล้วว่าแต่พวกนี้มันคือตัวอะไรล่ะเนี่ยฉันไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะ
เออ
คือเจ้าพวกนี้นะพวกไหนนะมาจากเกมที่มีชื่อว่า Zoonomaly นะเว้ยเป็นเกมสวนสัตว์สยองขวัญนะ
เอออัปลักษณ์จริงๆเลยพวกนี้เนี่ย
เหมือนนายเลยอ่ะ
แต่ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าคลิปนี้เสียงเอเลี่ยนกับเสียงฉลามเนี่ยอาจจะดูคุณภาพไม่สูงนิดนึงนะเป็นเพราะว่าโปรแกรมที่เราใช้คุยกันเนี่ยทุกคนครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเสียงเอเลี่ยนกับฉลามคุณภาพเสียเฉยเลย
เออแต่ยังดีนะยังมีสัญญาณที่คุยกันได้อยู่
โดยตัวแรกตัวนี้ทุกคนครับมีชื่อว่า Friendly Frog นะทุกคนดูจากชื่อแล้วน่าจะเป็นตัวกบใช่ไหมนี่
โอ้นี่เพื่อนนายนี่
จะมานี่มันลูกออจะชัดเลยอะเนี่ย
เออเหมือนยังไม่โตเต็มวัยเลย
พวกนายว่าแน่เหมือนฉันไหมมันเป็นกบเหมือนกันนี่
ขอดูที่ยืนเทียบหน่อย
เออ
โอ้โห ทั้งมุมปากทั้งลูกตาเหมือนเดะเลย
เออนี่มันบรรพบุรุษของนาย
โอ้โหฉันว่าไม่น่าใช่นะนี่ขี้เหร่กว่าเยอะ
หน้านายก็แบบนี้เลยเจ้าก็
เว้ยไหนลองเข้าสิงเดินดูซิว่าตัวนี้มีลักษณะการเดินยังไงบ้างเว้ย
ฉันขอเลย
ไหนลองเดินดู
แท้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 
โอ้โห <laughs>
นี่คนใส่ชุดหรือเปล่าเนี่ยทำไมเดินแบบนี้อ่ะ
เออเดินอย่างช้าเลยพวกนาย
โอ้การเดินนี่คือแบบชิลมากนะเราเดินมาด้านหน้าดูสิ
เออว่าแต่วิ่งได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ลองกดดูสิวิ่งได้ไหม
มาจ้า
รีบไปซื้อกับข้าว
มาจ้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 า
และตัวสองนี่พวกนายนะมีชื่อว่า Monster Bear นะก็คือแบบหมีสัตว์ประหลาดประมาณนั้นแน่
นี่หมีขี้กลางขนาดนี้เลยอะเนี่ย
เออฉันรู้จักแต่หมีอ้วนๆนะ
ดูจากฟันแล้วเนี่ยทุกคนครับโหพวกนายคงไม่อยากจะโดนกินแน่นอนนะดูจากฟันนี่
เอ้ยโดนไปนี่คือเนื้อขาดแน่นอน
น่ากลัวจริงๆเจ้าหมีตัวนี้
พอเทียบกับฟันฉลามนะคือนี่นายเป็นนักล่าในท้องทะเลจริงใช่ไหมนี่
เออฟันนายไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
กัดแอปเปิลก็เลือดออกแล้วมันเนี่ยฟันนายนี่
เออฟันผุหรือเปล่าอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิรู้สึกผิดเลยอ่ะ
เอเลี่ยนนายก็ไม่ต้องไปว่าฉลามมาดูฟันนายก็ไม่ต่างกันเลย
<laughs>
อ่าดูท่าเดินสิ
โอเคการเดินนี่คือก็เป็นหูยตัวสูงอย่างกับต้นไม้เลยนะทุกคน
ว้าว โอ้ยอยากกระเปรตเลย
เอ้ยไหนลองวิ่งดูซิว่าเร็วแค่ไหน
ว้าจ้า
ว้าวว้าวว้าว
แต่เป็นการวิ่งที่แบบดูเรียบร้อยมากนะแขนเนี่ยลำตัวด้วย
<laughs>
และตัวที่สามนี่ทุกคนครับมีชื่อว่า Monster Cow นะทุกคนครับเป็นตัวที่อ้วนท้วมมากเลยเว้ย
นี่คือวัวใช่ไหมเนี่ยดูจากชื่ออ่ะ
เออนี่ทุกคนครับดูตรงนี้มีตูดไหมไม่มีตูดว่ะพวกนาย
โอ้เรียบไปเลยดูดิ
แล้วนายจะอุจิยังไงว่าในเจ้า monster ตัวนี้
ฉันว่าทางปากแน่นอน
อุ้ย อ๋อไม่แน่ละปากดำใช่ไหม
เออ โอ้โหแต่ดูดีเท้าเหมือนคนเลย
เออวายมีความเหมือนคนจริงๆไงโอเคไหนลองมาครับเดินดูซิใช่ว่าตัวนี้น่าจะเดินเร็วนะเว้ยลองเดินเด้อ
ตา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 
โอ้ยไหนไหนลองวิ่งนี้ลองวิ่งดู ว้าย
พวกนาย
ขอมือหน่อยเจ้าวัว
เอ ตัวที่สี่นี้นะคะมีชื่อว่า Monster Elephant นะทุกคนครับโหก็คือช้างนั่นเองนะพวกนาย
โอ้ลักษณะเหมือนช้างอยู่เลย
เออไหนลองดูทุกคนแต่ว่าช้างตัวนี้ไม่มีหางนะเว้ย
ที่สำคัญนะเจ้ากบมีคราบเขียวๆตรงนี้ด้วยน่าจะเพิ่งอุนจิเลยอะเนี่ย
โอ้ยนายอย่าพูดเรื่องโอจิเยอะสิว่าเผื่อคนดูกำลังกินข้าวอยู่
เออเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อย
เอ้ยแต่เหมือนโอจิจริง
ไอ้
โอ้ย
ช้า
โอเคก็เร็วอยู่นะทุกคนไหนลองวิ่งนี้ช้างไม่เร็ว
ว้าย
ทำไมขากลางขนาดนี้เนี่ย
ว้าฉันว่าไม่ใช่ช้างเลยอันเนี้ย
โอ้วิ่งเร็วกว่าหมาบ้านฉันอีกแก
<laughs> วิ่งไวมาก
โอ้เลยดูหมุนไปเบบีดและตอนนี้ทุกคนครับมีชื่อว่า Monster Fish นะทุกคนก็คือสัตว์ประหลาดปลานั่นเองนะเว้ย
เออเหมือนปลาดุกบ้านฉันเลยอันเนี้ย
คือแบบสามารถโดนกินได้ทั้งตัวได้เลยนะนี่ปากใหญ่ขนาดนี้
เข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ของนายเลยเจ้าก็
โอ้ยไม่เอาบ้านนี้เหม็นถ้าเปรียบเทียบกับปลาที่แบบเป็นตัวจริงๆอะพวกนั้นมันเหมือนปลาอะไรวะ
เออมันคือปลาไอ้นั่นน่ะปลาที่มันมีหงอนน่ะหงอนแสงอ่ะ
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละที่มันจะเป็นตัวแสงที่อยู่ใต้น้ำลึกใช่ไหม โอ้ย
ไม่ลื่นไหลเร็วสุดๆเลย
ยังผิวเลยพวกนาย
อ่ะลองกินฉลามดูซิปลากินปลา
งาม งามงาม
ตัวต่อมา Monster Giraffe นั่นเองนะก็คือเป็นสัตว์ประหลาดยีราฟนะทุกคน
แล้วทำไมคอตกแบบนี้กันเนี่ย
รู้สึกไงบ้างกับตัวนี้น่ากลัวไหมฉันว่าไม่ได้น่ากลัวเลยนะเว้ย
รู้สึกตลกมากเลยแล้วก็สลดใจด้วย
สลดใจเลยเหรอ
จะมันหน้าตาเขาเหมือนเด็กดีอะเนี่ย
เด็กบ้านนายหน้าตาแบบนี้เลยไงวะ
โอ้โหถ้าเดินก็แปลกประหลาดด้วยอะดูดิ
ว่าแต่ว่าเดินสวยนะเหมือนเดินแคทวอล์กอะเออ ดูแขน
ว้าย
เนี่ยดูขาเขาเดินแบบสลับกันแบบเหมือนนางแบบเดินน่ะเออ
โอ้เดินแบบมีราศี
เป็นไงให้กี่คะแนนน่ะ
เอาไปศูนย์เลย
เดินสวยขนาดนี้นะโคตรฮาเลยท่าวิ่งคอยดูนะเว้ย
ไหน <laughs> โอ้ตูดบิดมากและตอนนี้ Monster Koala นะทุกคนครับที่เป็นน้ำซ่าๆใช่ไหมกินแล้วแบบอร่อยมาก
น้ำโคล่า
น้ำโคล่า
ก็แบบนี้เลยทุกคนลักษณะคือหูใหญ่นะครับแล้วก็หูตัวเตี้ย
ฉันนึกถึงการ์ตูนสตีฟเลย
เดี๋ยวก่อนนะเว้ยตรงหูนี่มันลูกตาใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยเออมีความเป็นไปได้ว่ะเอ้ยตรงนี้จมูกอ่ะเหมือนจมูกเลยนะโอเคไหนเลยลองเดินดูเลยบังคับอยู่นี่ท่าเดินทุกคนแล้วมือเป็นไรนี่
เฮ้ยนายต้องมาดูข้างหลังจะเกิบอ่ะ
ไหนดูข้างหลังดูซิทำไม
ยบหยาบยบหยาบยบหยาบ
โอ้ยไขมันกระเพื่อม
ว่าแซ่ ฉันขอวิ่งได้เปล่า
<laughs> วิ่งเลยเอเลี่ยน
โอ้ ไม่ค่อยน่าตื่นตาตื่นใจเลยอ่ะ
เหมือนคนแบบขาเจ็บตลอดเวลานะเวลาวิ่งไง
ใช่มันวิ่งกระเพกเลย
ลามาถึงครึ่งทางตัวที่แปดแล้วทุกคนครับคือ Monster Lizard นะคือกิ้งก่าสัตว์ประหลาดนั่นเองเว้ย
ว้าวนึกว่าจิ้งเหลน
<laughs>
โอ้หน้าตาเหมือนจิ้งเหลนอยู่นะเนี่ยนายอ่ะฮะ
ดูจากฟันเขาแบบสุขภาพดีนะน่าจะไปหาหมอฟันทุกเดือนนะเนี่ยฉันมา
มีแต่หินปูนเนี่ยจะกรอบอ่ะ
อยากลองโดนกินดูไหมล่ะจะได้รู้ว่าฟันแข็งหรือเปล่า
โอ้ย
เฮ้ย
ลองเดินดูก่อนซิเป็นไง lizard ตัวนี้
โอ้ยสไลด์ไปเลย
ว้าย
ไอเดินอย่างเร็วเลย
บ้านฉันไม่เรียกเดินเรียกว่าสไลด์เลย
โอ้ย
โอ้
ไวมากอ่ะ
แมวแมว
อ๋อนึกว่าจรวด
และตัวนี้ทุกคน Monster Monkey นะคะผมขาเขาไม่มีให้ยืนเลยไงฮะใช้มือนี่
ใครโดนกินเนี่ย
มันเป็นขาของเขาเอเลี่ยน
ตรงนี้เหรอของเขา
เออเนี่ยตัวที่เขาใช้ค้ำพื้นคือเป็นมือเขาไว้เหมือนลิงไงสังเกตไหมว่าแต่ละตัวคือฟันจะเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยทุกคนคือแบบโคตรน่ากลัวนะฟันแบบนี้ผมไม่ชอบเลย
ไหนลองโดดแบบลิงสิเอเลี่ยน
มาจ้า นี่คือเจ้าแห่งวิหารวาซา
โอ้ย ต้นกำเนิดซุนหงอคง
ได้เวลาวิ่งแล้วจะเกิดไปล่ะ
ตัวนี้มีชื่อว่า Monster Ostrich นะทุกคนชื่อยากนิดนึงก็เหมือนเป็นตัวอะไรวะนกกระจอกเทศเหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เอออันนี้ฉันไม่รู้จริง
เอาเป็นว่าก็คือเป็นตัวจมูกแหลมทุกคนครับจมูกโด่งมากโอ้โหไปศัลยกรรมที่ไหนมาครับเนี่ย
เออแหลมเหมือนสว่านเลย
โดอย่างนี้นี่แทงคนตายเลยอะเนี่ยแทงเลยเออ
โอ้ยอย่าทำฉันนะอย่าทำฉันนะลองวิ่งดู
จิกเลยเออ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 
เฮ้ย ไป
และ Monster Rabbit ตัวนี้ทุกคนครับดูเป็นคนขี้อายมากเลยนะ
เออทำไมต้องปิดตาด้วยเนี่ย
มันไม่ได้ดูน่ารักเลยนะ
เออหรือว่าแสบตาอยู่
อาจจะเป็นไม่ได้นะเว้ยกระต่ายต้องอยู่ในที่มืดหรือเปล่าโอเคทุกคนนี่ประมาณนี้นี่ตูดเขาปะเนี่ยไหนเราเดินซีเรียนเป็นไงบ้าง
ได้เลย
อ๋อเวลาเดินเปิดตามา
เอาล่ะได้เวลาวิ่งแล้วว่าซา
โอ้โห
อุ้ย เร็วใช้ได้เลยทุกคนครับนี่หุ้ยสยองขวัญโอ้โหโดดสูงด้วย
โอ้ทำไมกระต่ายกระโดดสูงอ่ะเนี่ยโอ้
และลักษณะตัวนี้คือจะเหมือนอุนจิแต่ไม่ใช่นะเว้ยมีชื่อว่า Monster Slime นะตัวเนี้ย
อ๋อใช่ทีแรกฉันนึกว่าอุนจิเลย
แว็บแว็บแรกนี่คืออุนจิไม่เก็บเลยอ่ะ
<laughs>
เออก้อนโตๆเชียวอ่ะ
โอ้ เวลาในอุนจินี่คือกองเท่านี้ป่าวะ
เออใหญ่ขนาดนี้เปล่าอ่ะ
ไม่ขนาดนี้เว้ย
โอ้ยเออไหนว่าเราจะไม่พูดเรื่องอุนจิไหม
เออไหนบอกว่าเราจะหยุดแล้ว
ชอบว่าช้าแน่นอนตัวเนี้ย
ว้าว
ในไทยผีน่ะ
โอเคขอกลับคำพูดไม่น่าช้าแล้ว
โอ้โหเล่นนี่คือวิ่งนะเว้ย
ว้าย
และตัวนี้มีชื่อว่า Monster Smile Cat นะทุกคนคะมีความคล้ายคลึงแคทแนมมากเลยนะฉันว่านะ
เอาเจ้าแมวยิ้ม
อ่าไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเหรอ
เออหมดแล้วหมดคำจะพูดอ่ะ
โอเคเป็นแมวลองวิ่งเลยไหม
มา มา
ว้าย
โอ้ยตอนวิ่งก้มหัวด้วยอ่ะ
แมนแมน
โอ้โหเพิ่ม speed แรงสูง
น่ากลัวใช่ไหมล่ะจะเกิดอ่ะขอกินหน่อยดิฉลามอ่ะ
ไม่เอาลูก
โอ้ย
ว้ายอย่าอย่ายิงอย่า
กระสุนไปกินก่อนเออเออ
ว้าย
ยิงฉันกินนะนี่แน่นี่แน่
เออเออ
เมื่อกี้นี่คือเหมือนแคทแนปแล้วนะตัวนี้ยิ่งเหมือนเลยเว้ยสมัยแคทนะตัวเนี้ย
โอ้หน้าตาคล้ายคลึงมากอ่ะ
จะมาเปลี่ยนชื่อเป็นแคทแนปดีกว่าไหมอ่ะ
เออ
เออเหมือนมากเลยทุกคนนะเรามาครับเลยเพื่อความรวดเร็วนะตัวมันเยอะนี่ โอ
อุ้ย้น่ารักจังเลย
โอ้โห เหมือนตุ๊กตาวิ่งเลย
เออ
และตัวรองสุดท้ายนี่ทุกคนครับ Stick Spider นะมีความคล้ายคลึงแตงกวามากเลยนะตัวนี้โอ้ตัวสูงมากเลยนะสูงที่สุดเลยปะเนี่ย
ใช่สูงที่สุดเลย
โอเคลองเดินดูนี่คือท่าเดินสไลด์ตัวนี้แอะ
นี่วิ่ง
โอ้ย คือเหล่าตัว Zoonomaly เนี่ยทุกคนครับมันวิ่งเร็วแทบทุกตัวนะฉันว่านะ
และกระโดดสูงทุกตัวหรือเปล่า
อ่ะลองดูสิ
ว่าซ่า
และตัวสุดท้ายนี่ทุกคนครับ Zookeeper นะซึ่งเป็นคนดูแลสวนสัตว์ไว้คนเนี้ย
โอ้นี่คือคุณลุงดูแลสวนสัตว์เหรอเนี่ย
สภาพนี้จะดูแลได้อะเนี่ยสวนสัตว์โหดขนาดนี้อ่ะ
เออ
แต่ฉันมีสิ่งหนึ่งที่อยากทำให้เขานะไม่รู้ว่าอะไร
อะไรอ่ะ
ฉันอยากซื้อเสื้อให้เขาใหม่รู้สึกว่าเสื้อมันเล็กเหลือเกิน
<laughs> ว่าใจว่าใจก็จริงนะพุงปิ้นเลย
ถ้าจะซื้อเสื้อให้เนี่ยหากางเกงก่อนดีไหมเจ้ากบ
เออก็ดีนะจริงก็ไม่ใส่โอ้โหย
ไหนขอดูแลสัตว์เลี้ยงหน่อยสิ
เออดูแลเลี้ยงตัวเลยอ่ะ
แกดูแลดูแล
ส่วนอันนี้ต้องลูบหัวเออ
โอ้
ว้าย
เออ
โหย
เอา
เออดีแน่
โอ้โหย
โอ้
เออเออ
คนดูแลโหดร้าย
นี่คือการดูแลสวนสัตว์
เฮ้ยจะกบตายอ่ะ
แล้วต่อไปนะพวกนายนะเราจะลองเอาทั้งหมดนี่นะเว้ยมาสู้กันแล้วมาดูซิว่าตัวไหนโหดที่สุดในนี้นะเว้ย
ว่าแต่พวกนายคิดว่าตัวไหนจะชนะเออ
ฉันมีความรู้สึกว่าตัวแตงกวาอาจจะชนะก็ได้นะเพราะว่าตัวใหญ่สุดเว้ย
เออแต่ฉันคิดว่าน้องปลาดุกของฉันชนะแน่นอน
โอ้ยดูสภาพเหมือนจะแพ้เลยส่วนฉันคิดว่าผู้ดูแลชนะนะ
โอ้โห
อ๋อ มันเป็นผู้ดูแลก็เลยเก่งสุดใช่ไหม
เออ
ใช่แล้วเว้ย
เรามาดูเสือกแล้วทุกคนนี่
โอ้โห ว้าว
ทำไมมีตัวที่แถบนั่งยองอ่ะ
โอ้โห
มีแสงด้วยเพียบเลยโอ้ย
แสงของใครวะนั่นแน่
เออของใครมั่งเนี่ย
โอ้โหดูทุก
เหมือนปล่อย
อ๋อ
คน
แสงได้หลายตัวเลยโอ้
อ๋อแสบตาโอ้ยแสบตา
โอเคเรามาดูซิว่าตัวไหนโอ้โหแล้วมาหนึ่งเจอซากศพแล้วแม่
โอ้มีศพสองตัวแล้ว
ดูน้องสลามดิทุกคนถึงแม้ว่าลักษณะจะเหมือนโอจีแต่ว่าก็สู้ตายนะทุกคนดูดี
โอ้ยตัวกิ่งไม้ล้มไปแล้วเว้ย
เออโดนปลาสวบไปแล้ว
โอ้โหนอนแบบนี้เลยกิ่งไม้ผู้คุมยังอยู่นะคนตอนนี้ได้ตีปลาไปแล้วแม่
เฮ้ยปลาฉันตายแล้ว
กลายเป็นอาหารให้ฉันแล้ว
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ตัวแตงกวาทำอะไรวะนั่นแน่
เออเมื่อกี้นั่งยองทำไมเนี่ยเจ้าเหมียวตีแตงกวารัวๆเลยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ว่าแตงกวาทำอะไร
โอ้พากันนั่ง
ไอ้
โอ้โห
ดูวิธีการกินน่ะ
น้องเหมียวนี่คือหัวตกเลยทุกคนดูสิ
เออโดนแตงกวาทุบหัวรัวๆ
ตบแสงกระจายเลย
โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเหนื่อยเหรอนายต้องชนะแล้วไว้จะแตงกวาโอ้โหเรียบร้อยแมวตายแม่
โอ้ยเหมียวเหมียวอ้าวพวกคุณตาย อ้าวเจ้าช้างชนะเฉย
อ้าว โอ้โห
ไอตัวที่เชียร์แพ้หมดเลย
เออ
นี่ทุกคนสมคมนี่โดนทับอยู่นะครับ
เตะช้างแก้แค้นเออ
ว้าย
เหล่า Zoonomaly ทุกคนครับทั้งสิบหกตัวปะทะกับบ้านนี้พวกนายคิดว่าพวกเราจะรอดไหมฮะ
ยังต้องถามอีกเหรอจะกบฉันว่าเรารอดชัวร์ๆเว้ย
เออยังไงก็ไหวชิว
อ่ะแล้วทุกคนมาแล้วแม่
อยู่ในบ้านอย่างตื่นเต้น
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ
โอเคลองดูภายนอกสิเอ้ยเหมือนว่าสัตว์พวกนี้จะแบบเข้ามาไม่ได้เว้ย
เย
อ๋อ้ สงสัยต้องไปเปิดประตูต้อนรับซะแล้ว
เออเราไปย่อยเย้ยหน่อยดีกว่า
โอ้ย หาเรื่องเดสมอลลี่อ่ะเปิดประตูต้อนรับดูสิ
ฉลามเปิดเลยฉลามเปิดเลยเปิดเลย
นี่ดูดิว้าย
โผล่ได้แค่หัวเท่านั้นแหละอ้าว
อ้าว เอเลี่ยนฉลามโดนไปแล้วแม่อ่ะเราเปิดเลยได้ไหมให้มันรู้ระทึกหน่อยแต่จริงๆเรารอดแล้วนะทุกคนนี่
วิ่งติด
โอ้ยเข้ามาได้แล้ว
ทำอะไรได้เหรอฮะทำอะไรได้ ไอ้
มอเตอร์ไซค์ซาลิงกับ Zoonomaly สิบหกตัวเป็นไงบ้างทุกคนมาดูกันเลยแล้วกันนะไปเลยฉลามดีเลย
โอ้ยวิ่งไวมากเลยเร็วๆเร็วๆอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีพวกไม่วิ่งด้วยอ่ะ
เออ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้โอ้วิ่งไวมากอ่ะ
ขับแบบโฉบเฉี่ยวอ่ะ
โอ้ประมาทเจ้าแตงกวาไม่ได้เลย
โอ้ว่าวิ่งเร็วอยู่นะทุกคนแต่ว่ารถเราก็เร็วใช้ได้เลยนะคะซาเล้งคันนี้
ถึงจะเร็วแค่ไหนจะเร็วกว่าฝีมือฉันได้ยังไงเล่า
อ่าระวังโอ้ย
ดูจากประมาณนี้ทุกคนก็รอดนะฉันว่านะถ้าเราไม่ประมาทเกินไป
เออ
ใช่ชิวๆเลยอ่ะ
เออยังไงก็วิ่งตามไม่ทันพวกเราหรอกอ่ะ
ไม่แน่
ว้ายว้ายเอาชนทำไมเนี่ยเอ้ยฉลามเอาดิ
ไอ้หนีไม่ได้
อ้า
โอ้โห จะไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่บนมอไซค์อย่างเดียวเหล่า Zoonomaly เจอกับป้อมปืนจะเป็นยังไงนะทุกคน
เข้ามาเลยถลบกระสุนพ้นน่ะ
เออถ้าไม่กลัวตัวรูพุนก็ตามนะนะ
โอ้โหอะไรตัวโลพูนคือ
อ่าก็ตัวพุนไงจะเกิบอ่ะ
มาแล้วพวกนายยิง
ว่า
ยิงเลย
เลย เอาให้ตายนะไว้ทุกตัวเลย
โอ้ยโอ้ย
เอาให้
มา
โอ้ย
ตายทุกตัวเลย
ตัวเดียวยังไม่ตายเลย
ไอ้อ้า
ไม่มีตัวไหนตายบ้างไหม
มีตายแค่สามตัวกบหลามเอเลี่ยนนะ
โอ้ยดูเจ้าสลามสิทุกคนมาอยู่บนปืนเลยหยามมาก